ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสุดยอดเครื่องบินรบยุคใหม่จากสหรัฐอเมริกา F-15A Eagle รุ่นปี 2025 หรือที่รู้จักกันในชื่อ F-15EX ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรักษาความเหนือชั้นทางอากาศ พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในตอนนี้ F-15A รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาดีไซน์อันแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล F-15 เอาไว้แต่มาพร้อมกับการอัปเกรดทั้งภายนอกและภายในให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทนทานต่อสภาพอากาศรุนแรงและความร้อนจากการบินด้วยความเร็วสูง ภายนอกของ F-15A ปี 2025 ดูล้ำยุคยิ่งกว่าเดิม ปีกขนาดใหญ่ถูกออกแบบใหม่ให้สามารถรับน้ำหนักอาวุธได้มากขึ้น และเสริมสมรรถภาพด้านการควบคุมที่ดีกว่าเดิม ยังมีระบบเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดติดตั้งอยู่ในจมูกเครื่องบิน ซึ่งช่วยให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำในทุกสภาพอากาศ ภายในห้องนักบินก็ถูกปรับปรุงอย่างชัดเจน จอแสดงผล HUD และระบบสัมผัสแบบ Full Glass Cockpit ถูกนำมาใช้แทนที่ปุ่มแบบเก่าทำให้นักบินสามารถควบคุมทุกระบบได้รวดเร็วและง่ายดายมากขึ้น อีกทั้งยังมีระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยคำนวณข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจของนักบินในทุกสถานการณ์ ด้านสมรรถนะ F-15A รุ่นใหม่นี้ติดตั้งเครื่องยนต์คู่ GEF 110 ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 29,000 ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงกว่าแมค 2.5 และทะยานขึ้นสู่ระดับความสูง 60,000 ฟุตได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีนอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า 22 ลูกไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นหรือระเบิดนำวิถีต่างๆทำให้มันสามารถทำหน้าที่ทั้งโจมตีและป้องกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกหนึ่งจุดเด่นของ F-15A ปี 2025 คือระบบเครือข่ายเชื่อมต่อ Network Centric Warfare ที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆได้แบบทันทีส่งผลให้การวางแผนรบมีความแม่นยำและประสานงานกันได้ดีมากยิ่งขึ้น สรุปแล้ว F-15A Eagle ปี 2025 คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเครื่องบินรบสมัยใหม่ ด้วยการผสานเทคโนโลยีใหม่เข้ากับโครงสร้างที่เชื่อถือได้ ทำให้สหรัฐอเมริกายังคงรักษาความเป็นผู้นำด้านอากาศยานไว้ได้อย่างมั่นคง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง SPIN ZONE แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ